กราบสวัสดีด้วยนะครับทุกท่านเข้ามารับชมช่อง LAZLO เลยนะครับ ก็วันนี้ก็วันอาทิตย์นะครับ แน่นอนวันนี้เราจะมาขุดมีมมาจาก Discord ของผมเองนะครับนะก็ว่ามีมีมอะไรอร่อยอร่อยเด็ดๆมาให้ผมด้วยนะครับวันนี้นะก็ก่อนที่จะไปรับชมเนี่ยผมก็มาฉลอง 50,000 sub ก่อนที่จะถึง 50,000 sub ก่อนก็แล้วกันนะครับนะผมจะแจก gift card Roblox เนี่ย200 Robux นะประมาณ 5 คนนะครับก็เป็น จำนวน 1,000 Robux พอดีมั้งก็ไม่ได้เยอะมากนะครับก็ฉลองแบบเล็กๆน้อยๆนะครับเพราะยังไงผมก็รู้แหละว่าคลิปนี้มันแบบคนดูน้อยมันไม่ใช่คลิปเล่นเกมนะแต่ถ้าใครเผลอมาหลงมาดูเนี่ยผมแน่นอนนะครับก็มีสิทธิ์ที่จะได้200 Robux ไปใช้ฟรีๆนะครับ200 Robux เนี่ยผมจะแจกเป็น gift card นะครับซึ่งลาวาบักนั่นเองนะครับโอเคเอาล่ะนะครับเข้าสู่ช่วงโฆษณาของเรานะครับนะลาวาบักเนี่ยตอนนี้ได้มีระบบ gift card ขึ้นมานะครับนะ ก็เป็นไอ้นี่นะครับนะ gift card นะครับนะอย่างแรกเนี่ย ให้เราไปเติมเงินก่อนนะครับเติมเงินผมก็เคยสอนมาแล้วแหละก็นะครับใครๆก็เติมเงินเป็นแหละนะ ให้เราเนี่ยเข้าไปที่อังเปานะครับนะอังเปาแล้วก็สร้างลิงก์ใส่จำนวนเงินแบ่งจำนวนให้เงินให้เท่ากันนะครับนะประมาณนี้เนาะ ง่ายๆ easy นะครับนะแล้ว สมมติอันนี้ผมแค่เติมสมมุตินะผมเติมไป40เฉยๆนะครับนะ40เนี่ยก็เข้าประมาณนี้นะครับนะไม่โดนแบนราคาถูกนะครับนะไม่ต้องใช้ชื่อกับรหัสผ่านนะครับแค่เอาโค้ดไปกรอกในลิงก์นี้นะครับนะ เรียบร้อยปุ๊บสั่งซื้อนะครับนะปุ๊บ เรียบร้อยนะผมสั่งซื้อแล้วนะครับนะนี่ก็จะเป็นโค้ดที่เราต้องไปกรอกนะครับนะ ก็ตรงนี้นะครับนะอย่าลืมปักแบบใช้อย่างเงี้ยแล้วกดไปเปิดแท็บใหม่ด้วยนะครับเพราะมันจะเข้าไปเว็บที่เราต้องใส่โค้ดตรงนี้นะครับนะพอได้โค้ดมาแล้วเนี่ยก็วางไปเลยนะครับแล้วก็ redeem ไปเลยนะครับนะเราก็จะได้ Robux มาใช้นะครับนะปุ๊บยังไงจังหวะนี้ คำนวณนะครับเรียบร้อยได้100 Robux นะครับนะก็ easy ง่ายๆเลยนะครับ40 บาทได้100 Robux นะครับนะ นี่ผมก็รีปุ๊บได้แล้วนะครับนะ easy นะครับนะสำหรับใครที่อยากได้รางวัลนะครับก็ทำตามผมเลยนะครับนะ ท่านผู้ชมไม่ต้องทำอะไรมากนะครับเพียงแค่ทำไงก็ได้ให้เห็นห้องแจกของของ LAZLO นะครับ นี่นะครับนะก็ทำง่ายๆนะครับนะปุ๊บพอผมโพสต์ไปแล้วนะบอทก็จะมาเพิ่มนะครับก็วันที่จะได้ก็คือวันที่4ตอนแบบเย็นๆนะครับนะให้ท่านผู้ชมเนี่ยมากดรูปพลุตรงนี้นะครับปุ๊บแค่นี้ เพียงแค่นี้คุณก็รอเวลาผู้ชนะนะครับนะ200 Robux ฟรีๆอาจจะอยู่ในมือของท่านเพียงแค่ท่าน คลิกแค่ปุ่มเดียวนะครับนะก็ไม่มีอะไรละนะครับโอเคเข้าสู่คลิปกันได้นะครับนะ มาถึงก็อะไรทันจิโร่ทำไมมันหน้าเล็กจังวะ อ๋อ Power Puff Girl ใช่ไหม อ๋อหน้าเล็ก <laughs> นะอะไรนะ Anti Free Fire ตอนเห็นโพสต์ปั่น <laughs> ตอนโดนเทเลนฟอร์ <laughs> เอ้ยอันนี้ผมเข้าใจนะ สลิมพยายามบังคับไอ้ทุกคนต้องปกป้องสถาบัน <laughs> ว้าว อะไรมานะ
والله لا صوت وين على والله لو ما قبل اللي راسي، والله لا اقرا حسابك، والله لا اقرا.
ก็คือแบบขออะไรพวกนั้นอ่ะขอสัตว์เลี้ยงแต่เขาไม่ให้ไง อันนี้ก็แบบเด็กน้อยขอแล้วมันก็ร้องประมาณนี่แหละท่านผู้ชม โอ้ยโอ้มาม่าผมชอบนะ อะไรอะ อะไรนะ
ทำไมวะ
เหมือนเดิม
ฮะ อะไรนะ
เหมือนเดิม โอโจ้ด้วย
จะรู้ไหมเนี่ย
ก็เหมือนเดิม โอโจ้ด้วย แล้วแก
ไอพวกใจเกเรอีกแล้วทำไมมันเหมือนเอ็ดเวิร์ดเลยวะอ้าวเอ็ดเวิร์ดนี่หว่าแต่เป็นพี่บูม อะไร Roblox เซ็ก คุณนะ
What is this, Morgan? Oh my hot Roblox.
Hot Roblox อู้
This is a rock and this is water. If you pour water on a rock, nothing happens.
ถูก <laughs> เฮ้ย Tower of Hell ไม่ใช่เหรอทำไมมันบิดเบี้ยวเหมือนซาสึเกะเลย เชี่ยมันสรรหามาลงยังว่ามีมเนี่ยฮะ แต่มันเป็น cursed image ที่แบบ what the fuck มากเลยอะจริงๆอะไรมานะเด็กประถมอยากงัดกับสามกีบ ตลกเหรอ อูมามิ
ลองเปิดลองเปิดลองเปิด
เปิดหาแม่มึง
ลองเปิดลองเปิดลองเปิด
นวัตกรรมดาบมนุษย์เหรอ สีผมเปลี่ยนเพราะ กินซากุระมากเกินไปโดนฟ้าผ่า นักวิทยาศาสตร์ผมเป็นผมว่าโกรธนะสึกหวั่นไหวโอ้ไอ <laughs> นิสัยบาบาบอยนี่บังอาจ <laughs> เฮ้ย <laughs> มีแฟนนอนอยู่บนเตียงแต่เล่นโลกละเอียด ความสามารถ Jesus คุณไงเหมือนเคยเห็นที่ไหนมันไม่เต็มเลยไอ้พวกคลิปเบ็ดอย่างเงี้ย What is this?
レッスン5はこのために。
เชี่ยท้า <laughs> เอ้ยรู้เอ้ยคุณไอในวินาทีหรือช่วงถัดไปมันจะต่อยกันนะครับท่านผู้ชมโอ้โหดูมันสรรหาภาพนะครับท่านผู้ชมนะ จำไว้โอเคแคปตอนที่ไม่แคปอะ อะไรวะเนี่ย ผ้าอ้อมเปื้อนขี้แห่งความตายฆ่าไป500ศพมันตายกันได้ไงเพราะผ้าอ้อมวะ ผมชอบแมวนะ ใครมันโพสว่า ใครมันโพสว่า TikTok อีกแล้วได้นะ
จะบอกให้มึงรู้ไว้นะว่ามึงไม่ใช่ผัวคนเดียวของกู
ทำไมต้องตบแมวไม่เข้าใจ Why
จะบอกให้มึงรู้ไว้นะว่ามึง
ตบกิ้งเลยอะ
จะบอกให้มึงรู้ไว้นะว่า
อะไรวะเนี่ย
Is it lit? It's lit. Dude, I don't know where that went.
ใครวะเนี่ย หู อันนี้แหละคนทำอะไร อ๋อตีลังกา ไม่ได้ดังใจเหรอ <laughs> เอ้ย ไอเจียว จำได้ <laughs> แล้วก๋วยเตี๋ยวเป็ด ไม่สรรหาจริงๆเนาะคนทำอ่ะ กวดทั้งร้านเลย เอ้ยเรื่องเล่าจากพี่บูมนี่หว่า
Put on these glasses, and you'll enter the world of the game.
No โอ้โอเคเอาเป็นว่า ขุดมีมมาจาก Discord นะครับก็น่าจะจบเป็นแค่นี้นะครับขอบคุณที่ลงมีมมาให้ผมได้ดูกันนะครับแล้วก็เป็นมีมที่ผมได้แบบหัวเราะและคลายเครียดในวันนี้แหละนะไม่ได้เครียดแบบ กันนะโอเคขอบคุณมากนะครับนะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับนะแล้วก็อย่าลืมไปร่วมกิจกรรมแจกของของผมด้วยนะครับก็200 Robux ชิวๆนะครับนะเอาไปใช้ฟรีๆเลยนะครับนะกิจกรรมแจกของนะคนกด50กว่าคนแล้วนะคือแบบคลิปยังไม่ลงคนกด50คนนะครับนะสุดยอดนะครับนะ <laughs> ก็บ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าสำหรับ LAZLO บ๊ายบาย